การสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาล EP 1 หลักการเบื้องต้น ทราบกันหรือไม่คะ บ่อน้ำบาดาลแต่ละบ่อจะสามารถให้น้ำบาดาลได้ไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าจะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็ตาม ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่างด้วยกัน โดยหลักเกิดจากปัจจัยทางอุทกธรณีวิทยา และธรณีวิทยาของแต่ละพื้นที่ เนื่องจากน้ำบาดาลจะแทรกอยู่ตามรูพรุน ช่องว่าง หรือรอยแตกในชั้นดิน ชั้นหิน ซึ่งแต่ละตำแหน่งบนพื้นโลกจะมีไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน และไม่มีความสม่ำเสมอ ส่งผลให้บ่อน้ำบาดาลในแต่ละพื้นที่มีความสามารถในการให้น้ำได้ไม่เท่ากัน เมื่อมีการเจาะบ่อน้ำบาดาลแต่ละบ่อเสร็จแล้ว วิธีการที่จะทำให้เราทราบได้ว่าปริมาณน้ำบาดาลจากบ่อนั้นมีเท่าไหร่ ต้องติดเครื่องสูบขนาดไหนจึงจะเหมาะสม หรือควรมีกำหนดช่วงระยะเวลาในการสูบน้ำขึ้นมาใช้อย่างไร ไม่ให้เกิดผลกระทบต่อชั้นน้ำบาดาล สามารถทำได้โดยการสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาล การสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาลเป็นกิจกรรมที่ต้องดำเนินการหลังจากเจาะและพัฒนาบ่อน้ำบาดาลแล้วเสร็จ โดยเป็นการสูบน้ำออกจากบ่อน้ำบาดาล พร้อมใช้อุปกรณ์ในการวัดปริมาณน้ำและจับเวลา เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างระดับน้ำที่ลดลง กับระยะเวลาในการสูบน้ำออกจากบ่อ แล้วนำผลที่ได้มาคำนวณ และวิเคราะห์หาปริมาณน้ำสูงสุดของบ่อน้ำบาดาลที่สามารถนำมาใช้ได้ โดยไม่ส่งผลกระทบในอนาคต ทำให้สามารถกำหนดอัตราการสูบ และขนาดของเครื่องสูบที่เหมาะสมกับบ่อน้ำบาดาล โดยมีวัตถุประสงค์ของการสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาลเพื่อ 1. เพื่อหาประสิทธิภาพของบ่อน้ำบาดาล 2. เพื่อหาปริมาณน้ำสูงสุดและอัตราสูบของบ่อน้ำบาดาล 3. เพื่อศึกษาคุณสมบัติทางชลศาสตร์ของชั้นน้ำบาดาล 4. เพื่อประเมินผลกระทบจากการสูบน้ำบาดาล โดยที่เราสามารถทำการสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาลได้ทั้งแบบบ่อเดียว ที่ทำการสูบน้ำออกจากบ่อก่อน แล้วจึงวัดระดับน้ำที่ลดลงภายในบ่อเดียวกัน และแบบมีบ่อสังเกตการณ์ที่จะทำการวัดค่าระดับน้ำลดในบ่อสังเกตการณ์พร้อมกับการสูบน้ำออกจากบ่อเจาะในช่วงเวลาเดียวกัน ในครั้งต่อไปเราจะนำเทคนิควิธีการสูบทดสอบปริมาณน้ำบาดาลมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ รู้ใช้ รู้รักษา รู้คุณค่า ร่วมพัฒนาน้ำบาดาล กองทุนพัฒนาน้ำบาดาล กรมทรัพยากรน้ำบาดาล